ครับโกดังอัปเดต สเตชั่น วันนี้จะมารีวิวกระสอบงาน USA นะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์เท็กซัสรายการนี้จะเป็นเสื้อยืดคอกระดุมสามเม็ดนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นคอโปโลเดี๋ยวยังไงลองรับชมดูนะครับ รหัสจะเป็น T สองศูนย์ห้า นะครับ อ่านะครับอ๋อเป็นคอโปโลนะครับ อ่ายี่ห้อก็หลากหลายแล้วครับ Abercrombie มั้งตัวแรกใช่ อ่า Abercrombie นะฮะ ครับมาเลยต่อเลยนะก็จะคะสีคะไซส์มานะครับ งานอย่างนี้ มา M L X L นะครับไซส์ คือเสื้อคอโปโลนะครับ อ๋อ นี่ของ Greg Norman นะครับไอแบรนด์ก๊อปนะครับ อ่าอันนี้ก็ American Eagle นะครับ อันนี้ก็ Nautica นะครับ นี่ก็ Aber นะ Abercrombie นะครับ ก็หลากหลายแบรนด์ครับ เป็นแบรนด์ห้างแบรนด์บนปนปนมานะครับ รายการนี้ก็ อาจจะ เจาะกลุ่มขายกลุ่มนักกอล์ฟก็ได้นะครับ เพราะใส่ตีกอล์ฟได้เสื้อพวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็ท่านที่ใช้งานทั่วไปก็ใส่ได้นะครับ เสื้อคอมีปกอย่างเงี้ยนะฮะคอโปโล อ่าตัวนี้ก็สวย American Eagle นะฮะ ต่อเลย มีทั้งเป็นสีพื้นเป็นลายทางนะครับ ปนๆมา คะสีคะไซส์นะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นครับ หลายๆตัวก็สียังดีอยู่นะครับบางตัวก็อาจจะสี drop ลงมาบ้างก็ถือว่าเป็นหางผ้าไป เราก็ไปคัดแยกขายเอานะครับอันไหนมันเด่นๆเป็นหัวผ้าก็ทำราคาหน่อย กลางๆก็อีกราคาหนึ่งตัวสักหลายสิบ พอหางๆก็ โละได้เลยครับสองตัวสามตัวร้อยทิ้งเลยอย่างนี้ ก็จะทำให้การขายไม่ยากนะครับ บางตัวก็ยังเป็นป้ายห้อยมานะครับยังเป็นมือหนึ่งมาเลยนะครับ ตัดสต็อกมา อ๋อมอสซิโมนะครับอันนี้ พูม่านะครับตัวนี้ แบรนด์ก็หลากหลายอยู่ครับ มากันหลายแบรนด์เลย โปโลนะครับ โปโลกอล์ฟ ก็สามารถขายกลุ่มนักกอล์ฟได้เลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วหลายๆตัวนี่เป็นเสื้อกอล์ฟเลย แชป ใส่ไปตีกอล์ฟได้ใส่ลำลองใส่ ดูเป็นทางการได้นะครับใส่ทำงานวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ ก็มันงานมันงานเอ่อมียี่ห้อมันก็ดูดีครับใส่ไป ดูเป็นของมีราคา ทอมมี่นะครับตัวนี้ ดูตัวนี้หน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ก็ทอมมี่นะอ่านี่อันนี้ก็ทอมมี่นะครับทอมมี่ เป็นซิป นี่ก็ดูวัยรุ่นหน่อยตัวนี้
งานสะอาดเนอะ
อ่าใช้ได้งานใช้ได้ บางตัวก็ยังใหม่ๆอยู่เลยสดๆนะฮะ
มีป้ายติดมาก็ออก
มีป้ายห้อยเยอะอยู่ครับเห็น งานตัดสต็อกเยอะอยู่ นี่ก็สวย นี่ก็ทอมมี่นะฮะ เอ่อพวกแบรนด์เนมพวกนี้เห็นบางท่านเคยไปโพสต์ขายทางหน้าเฟซเนี่ยนะครับตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบสามร้อยสามร้อยห้าสิบเลยนะครับ บางคนก็ไปทำราคาได้ดีเลย
โยเน็ก
ก็แล้วแล้วแต่แนวทางแต่ละท่านนะครับไปทำเอา หัวหัวก็คัดทำราคาไปบวกบวกหน่อย
นี่ไงพารามอน
ดูแล้วอัตราของเสียน้อยครับไม่ค่อยเจอผ้าเลอะผ้าขาดเท่าไหร่นะฮะน้อยน้อยอยู่ หมดไหม โอเค นี่คือภาพรวมของเสื้อคอโปโลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองดูนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ